สวัสดีนะคะทุกคน พบกับมิ้มอีกแล้วนะคะ ตอนนี้มิ้มอยู่ที่ สถานีอนามัยทำฟันนะคะ เพราะว่าวันนี้มิ้มมีนัดทำฟันนะคะ หมอนัดนะคะ ก็ จะไปดูกันนะคะว่ามิ้ม <laughs> หมอจะทำอะไรนะคะ จะถอนหรือจะอุดหรือว่าจะอะไรนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่ ก็ยังต้องใส่แมสแบบนี้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็รอเวลา ผู้ช่วยพยาบาลมาเรียกชื่อนะคะ นี่ก็ นี้เลยกระเป๋า กระเป๋าผ้าแบบนี้นะคะ เมื่อเช้าก็ไม่ได้กินอะไรเลย อาหารไม่ได้กินอะไรเลย ดื่มแค่น้ำเปล่าอย่างเดียว ก็มาเลยนะคะ เดี๋ยวจะจะให้ดู นี่นะคะ ตูรุกุ นี่คือเมืองที่มิ้นอยู่นะคะ แล้วก็พวกเจ้าหน้าที่ หมอผู้ช่วยพยาบาล ก็จะต้องใส่แบบนี้นะคะ นี่ ทุกคนคะตอนนี้ก็ อยู่บ้านแล้วนะคะ ก็ ที่ทำนะคะ ก็จะมีเอ่อซ่อมฟันนะคะ ก็คือหมอใส่หมอทำการเอาฟันเก่า ที่เคยทำ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ รักษารากฟัน ก็คือมันจะเป็นฟัน ฟันดีของเรา แล้วมันเหมือนเป็นฟันผุใช่ไหม หมอเขาก็ผ่าตัดฟันอะครึ่งหนึ่ง แล้วก็ เขาก็ทำการ ซ่อมแซมฟันนะคะ ใส่ไอ้ ไอ้ อะไรอะ ที่ทำเป็นเหมือนฟัน ฟันปลอมครึ่งหนึ่งกับฟันแท้มาต่อกันอะ อืม แล้วก็ส่วนรักษารากฟันนะหมอเขาก็จะเจาะรูตรงกลาง แล้วก็เอา เขาเรียกอะไรอะ เราไม่รู้นะว่าทางการแพทย์ของหมอเขาพูดว่าอะไร แต่คือ คือรักษารากฟันนะคะ แล้วก็วันนี้ที่ไปอ่ะ หมอก็พูดว่าฟันเราอ่ะ เขาจะทำอะไรบ้าง ฟันเรามีปัญหาตรงไหน เอ่อ ที่ทำทางอันแรกนะคะ ที่ตอนที่มิมเข้าไป ก็คือ ทำข้างล่าง ซ่อมแซมฟันข้างล่างตรงนี้ คือ แบบเออออกไปเลยอะค่ะ ให้เหลือแต่ฟัน <laughs> ให้เหลือแต่ฟันแท้ของเรา ที่โดนผ่าค่ะ แล้วหมอเขาก็ทำการทำความสะอาดทุกอย่าง แล้วก็ใส่รากฟันที่มันเป็น ก็ไม่แน่ใจอะ เหล็กไหมอะ อืม นั่นแหละ ก็ทำข้างนี้ข้างล่างนะคะ ก็ทำเสร็จจากนั้น ก็ข้างบนนะคะ หมอข้างบนด้านในสุดเลย ก็คือค่อนข้างที่จะแปรงฟันยากมาก หมอก็ได้ทำการถอนออก ก็มีการฉีดยาชา ฉีดยาชา ข้างบน ข้างล่างนะคะ จากนั้นก็ หมอถามว่า อืม ค่อยๆเอาอุปกรณ์นะคะ เซาะๆแงะๆแถวๆฟันของเราที่ที่สุดท้ายที่มีปัญหาที่ว่าเราจะถอนนะคะ แล้วทีนี้หมอถามว่าเจ็บไหม ที่หมอทำอยู่อ่ะมันเจ็บโดนฟันไหมอะไรอย่างงี้ เราก็บอกว่าเจ็บนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ ถ้าหากว่าเราสมมติว่าเราเจ็บมากหมอเขาก็ยังจะไม่ทำนะคะ ก็รอให้ยาชามันออกฤทธิ์ แล้วก็ ทีนั้นหมอก็เอาอุปกรณ์นะคะ มาแงะฟันเราข้างใน คือ ที่เราเห็นอะมันไม่ได้เป็น อุปกรณ์ที่แบบดูโหดร้ายรุนแรงเลยนะ มันเป็นแค่แท่งเหล็กยาวๆอะแล้วเขาก็แงะแงะแงะอะอืม ทีนี้แงะ ก็คือเรารู้สึกว่าความแรงอะมันเราไม่รู้ แต่ให้รู้สึกคือเหมือนมันไม่เจ็บเลย เพราะอาจจะเพราะว่าฤทธิ์ยาชานะ นั่นแหละ วันนี้ก็ทำไปสองอย่างนะคะ ก็คือซ่อมซ่อมแซมฟัน รากฟันตรงนี้นะคะ แล้วก็ ถอนฟันที่ในสุดนะคะ เอาถอนออกมา อืม ใช้เวลาประมาณ ที่เนี้ยใช้เวลาประมาณ สามสิบห้านาที ในส่วนที่เนี้ยใช้เวลาประมาณสิบนาทีเอง อืม ประมาณสิบนาทีกว่าๆเสร็จ แล้วหมอนะคะ หมอประจำตัวของเรานะคะ เป็นผู้ชาย ก็คือเป็นคนฟินนั่นแหละ เป็นผู้ชาย แต่ว่า ด้วยความที่ เอ่อ ตารางหมอน่ะ เขามันเต็มมาก แล้วครั้งที่แล้วอ่ะ ที่เราไปทำฟันอ่ะ หมอเขานัดไว้ แล้วเราไม่ได้ดูใบ ไม่ได้ดูใบอะค่ะ ใบว่าหมอเขานัดที่ไหน ซึ่งจะไม่ใช่ที่เดิม ทีนี้พอเราไป ที่ที่เราเคยไป เราก็รีบด้วยตอนนั้นนะ เราเรียนหนังสือ แล้วเราก็ขออนุญาตครูไปทำฟัน แล้วทีนี้เราก็ไม่ได้ดูว่าสถานที่ทำฟันนะคือที่ไหน แล้วเราก็ไปนั่งรอหมอ เอ๊ะ มันเลยเวลามาแล้วแบบห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ย จนเราแบบไปตาม แล้วทีนี้ผู้ช่วยพยาบาล ผู้ช่วยหมอฟันนะคะ ผู้ช่วยหมอฟันกับหมอ ทีนี้ ก็เลยโทรหาหมอประจำตัวของเราที่เป็นผู้ชาย ทีนี้ หมอก็บอกว่า <laughs> เขาอ่ะก็รออยู่ทำไมเราถึงไม่มาอะไรเงี้ย ก็คือเราอ่ะไม่ได้ดูตอนนั้นอ่ะ ก็คือไปผิดที่ หมออยู่อีกที่นึงเราอยู่อีกที่นึงนะคะ ทีนี้หมอก็เลยนัดเวลาใหม่ให้ เลยได้มาเป็นวันนี้นะคะ ก็รอประมาณ สามถึงสี่เดือนเลยอะไรเงี้ย ถึงได้เวลาใหม่ก็คือวันนี้นะคะ แล้วทีนี้พอไปก็คือได้เป็นหมอคนใหม่นะคะ หมอคนใหม่ของเรา ที่ทำกับเราวันนี้ที่ทำให้ที่ทำฟันให้มิมวันนี้นะคะ เป็นหมอผู้หญิงก็เป็นคนฟินนี่แหละ หมอสวยมาก อ่า สวยจนแบบว่า สวยอะเป็นผู้หญิงที่สวยสูงผอมหุ่นดีสวยขนาดปิดหน้ากาก ความสวยยังทะลุแมสเลย แล้วหมอก็สักด้วยนะคะ หมอสักตรงต้นคออะข้างหลังอะเป็นภาษาจีน หมอเฟี้ยวฟ้าวมากเลย เนี่ยค่ะ แล้วทีนี้พอทำเสร็จใช่ไหมหมอก็จะบอกว่า อืม หลังจากนี้สองชั่วโมงอะเราไม่สามารถที่จะกินอะไรได้ ยังกินอะไรไม่ได้ แล้วก็ ถ้าครบสองชั่วโมงเมื่อไหร่อ่ะ เราถึงจะกินได้ อันนี้แล้วก็เราสามารถเอาผ้าก๊อซออกมาเปลี่ยนได้เพราะว่าเลือดมันก็ยังมีอยู่ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่ามันชุ่มเลือดมากแล้วก็เปลี่ยนเอาผ้าก๊อซอันใหม่ยัดเข้าไปแล้วเราก็กัดเหมือนเดิมข้างในตรงนี้ คือไม่สามารถอ้าปากได้นะคะ เพราะว่ามัน มันข้างในมันต้องกัดข้างใน แล้วก็ อืม ประสบการณ์การทำฟันที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ ก็คือ ไม่ได้น่ากลัว แล้วก็สำหรับเราคือมันดีมากเลย แล้วก็ การทำฟันครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะเสียค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าสิบยูโรแปดสิบเซนต์นะคะ มันทำกับของทางรัฐนะคะ ของตูตูรุนกาปุงกินะคะ อ่ามิมก็มาอัปเดตอาการว่าวันนี้มิมทำอะไรบ้างนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาชมช่องของมิมนะคะ ช่อง KokkonenChannel นะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ